สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องหญิงครับ พบพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องหญิงครับ สวัสดีปีใหม่ครับพี่น้องปี สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด เนาะครับเนาะวันนี้เป็นวันที่หนึ่งมกรานะครับ เป็นมือแรกครับมือแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะก็ขอ อวยพรพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านให้พบแต่ความสุขความเจริญนะครับให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ อย่าเจ็บอย่าจนครับกินบ่บกจกบ่ลงเนาะครับเนาะให้มีอยู่มีกินสุขภาพร่างกายแข็งแรงทั้งครอบครัวครับ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตทุกทิศทุกทางครับให้มีโชคมีลาภให้ร่ำให้รวยเนาะครับเนาะ อ่ะสำหรับ เช้านี้ก็สิพามาชม นี่คือแสงแรกของวันครับ แสงแรกของสัปดาห์ และก็เป็นแสงแรกของเดือนครับ แล้วก็เป็นแสงแรกของปีครับพี่น้อง นี่คือแสงแรก ที่ เฮาได้รับ ขอให้ ชีวิตของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่าน ดำเนิน ไปในทางที่มีแสงสว่างนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขนะครับพี่น้องมีแต่แสงสว่างนำทางเนาะครับเนาะ ขอให้แสงสว่างนั้น อยู่ควบคู่กับ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่ควบคู่กับ ครอบครัวของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็สิได้รับแสง แห่งความสุขแสงแห่งความก้าวหน้า ผู้ใดอยู่ใกล้ผู้ใดคิดดีทำดีนำก็ขอให้ประสบแต่ความสุขความเจริญมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ภายในชีวิตและครอบครัวนะครับ ครับพามารับชมแสงแรกนะครับกินกาแฟเช้าๆรับชมบรรยากาศปีใหม่นะครับพี่น้องเมื่อคืน ส่งท้ายปีเก่านะครับ หน้าบ้านเฮายังอยู่ครบครับพี่น้องการจุดพลุ เสียงร้องเพลงกันทั้งคืนนะครับ มีการจุดพลุเฉลิมฉลองปีใหม่ แต่ว่า หน้าบ้านเฮากะบ่ได้ตื่นตระหนกเสียง บ่ได้แล่นหนีไปไสนะครับ แต่หลังบ้านเฮายังบ่ทันได้ไปสำรวจเด้อพี่น้องเด้อ ก็ขอให้น้อง เพราะว่าน้องก็อยู่มา ผ่านขวบปีมาแล้วเนาะครับเนาะการ เสียงดังอึกทึกของพลุ ในช่วงเทศกาล น้องก็ผ่านมาแล้วแต่ว่าปีที่แล้วน้องผ่านมาอยู่หลังกองเฟืองครับ ปีนี้ บ่มีกองเฟืองให้นั่งให้ส้นก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่บ่ <laughs> อ่ะ มื้อนี้ทางทีมงานรถตู้นะครับเมื่อคืนไปทำการแสดงอยู่ที่ชัยภูมินะครับมื้อนี้อยู่ที่สนมนะครับสุรินทร์ อยู่ใกล้บ้านบางทีเพิ่นอาจจะเดินทางกลับมาบ้านนะครับพี่น้อง เพื่อที่จะมาพักผ่อนอยู่บ้าน แล้วก็ ช่วงบ่ายๆก็เดินทางไปสุรินทร์ต่อนะครับ <coughs> เพราะว่าอยู่ที่สนม สุรินทร์ก็บ่ไกลปานใดเนาะพี่น้องเนาะร้อยสองร้อยโลครับพอได้ เดินทางบ่ดน บ่ยาวไกลปานใดนะครับ สำหรับเช้านี้เราปิดรับจองบัตรแข็งเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดที่ ยังบ่ทันได้จอง แล้วมีความประสงค์อยากสิจองกะ ขอให้เฮาได้เช็คยอด บัตร ที่เหลือก่อนนะครับพี่น้อง แล้วเราจะเปิดจองอีกหนึ่งรอบนะครับเป็นรอบรอบเก็บตกเนาะครับเนาะ ส่วน ท่านที่จองมาแล้วโอนมาแล้วกะ ส่งที่อยู่ ส่งสลิป ส่ง เบอร์โทรศัพท์ เขามาไว้นะครับ เพราะว่าเราจะทำการจัดส่งให้นะครับพี่น้อง เนี่ย ขอบคุณในความฮักความแพงของพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ในปีที่ผ่านมานะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่มีให้กับน้องอุ๋งอิ๋งมีให้กับครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งมีให้กับคนใกล้ชิดน้องอุ๋งอิ๋ง รวมไปถึงสัตว์เลี้ยงของน้องทุกโตทุกชีวิต ความฮักความแพงของพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้ส่งถึง ทุกชีวิตนะครับเฮ็ดให้ชีวิตความเป็นอยู่ บ่ว่าสิเป็นคนหรือสัตว์เลี้ยงมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีนะครับ มี อนาคตที่สดใส มีแต่เรื่องดีๆเข้ามา สามารถที่สิวางอนาคตได้นะครับ คือ ความฮักแพงของพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่มีให้น้อง จาก เด็ก ตาดำๆคนหนึ่ง ทุกมื้อน้องมี ชีวิตที่ ดีขึ้น เพราะว่าการสนับสนุน ของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ มีบ้านมีรถ มีชื่อเสียงเงินทอง มีลาภยศ มี รางวัล แต่น้องกะบ่เคยลืม จุดที่มาและบ่เคยลืม ความลำบากในอดีต ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ ฮักแพงน้องอุ๋งอิ๋ง ไปตลอดในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และในปีต่อๆไปครับ ขอให้ฮักแพง ฮัก กันมั่นแก่นไว้ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามน้องตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ บ่าวโทนเชื่อว่า แทบทุกคนนะครับ ฮักน้องแบบบ่มีเงื่อนไขฮักน้องแบบบ่มีข้อแม้ครับ ฮักน้องแบบ ที่น้องเป็น ฮักในแบบที่ ครอบครัวของน้องเป็นอยู่อย่างนี้ การดำรงชีวิตของน้องการใช้ชีวิตของครอบครัวน้อง เป็นแบบใด พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็รับได้และ พร้อมที่จะสนับสนุนนี่คือรักแบบไม่มีเงื่อนไขรักแบบไม่มีข้อแม้เนาะครับเนาะ ขอให้ พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ มีโชครับทรัพย์ ตลอดปี ควบคู่ไปกับความสุขที่ได้รับจากผลงานเพลง และการแสดงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ และชีวิตของเราจะมีแต่ความสุขเนาะพี่น้องเนาะ แสงแรกของปีครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ ให้การสนับสนุนทีมงานหลังบ้าน ให้การสนับสนุนครอบครัวรถตู้ ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ฝากเบิ่งโฆษณา ฝากสนับสนุนเนาะครับเนาะกดคอมเมนต์กดไลค์ เข้ามาหลายๆครับอยู่ที่จังหวัดไหน การเป็นอยู่จังใดสภาพอากาศเป็นแบบใด ติดตามน้องมาตั้งแต่ตอนใด ทุกวันนี้รู้สึกยังไง คอมเมนต์เข้ามาครับ พูดคุยกันได้กับทีมงานหลังบ้านบ่าวโทนจะตอบ ทุกคำถามที่สามารถตอบได้นะครับและก็ จะเข้าไปกดไลค์กดหัวใจให้ทุกข้อความครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับสวัสดีครับ